สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมีควันหลงหลังศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในกลุ่มของทีมชาติไทยมาฝากกัน กับความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาวจีน หลังเกมคัดบอลโลกโซนเอเชียในแมตช์ล่าสุดของกรุ๊ป ซี ที่ทีมชาติไทยแพ้ในบ้านให้กับเกาหลีใต้ไปศูนย์ประตูต่อสามในขณะที่ทีมชาติจีนเปิดบ้านเอาชนะทีมชาติสิงคโปร์ไปได้สี่ประตูต่อหนึ่ง อันส่งผลให้สถานการณ์ในกลุ่มนี้ทีมชาติจีนแซงไทยขึ้นมาเป็นอันดับที่สองของกลุ่มจากการมีเจ็ดคะแนนนำไทยที่มีสี่คะแนนอยู่สามแต้มและมีผลต่างประตูเหนือกว่าไทยอยู่อีกถึงสามลูก ซึ่งจากผลลัพธ์ตรงนี้ก็ได้ทำให้เกมแมตช์ต่อไปที่ทีมชาติจีนจะเปิดบ้านเจอกับทีมชาติไทยจะเป็นเกมที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากหากใครเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะได้ก็แทบที่จะการันตีการเข้าสู่รอบต่อไปอย่างไม่เป็นทางการได้เลย แต่อย่างไรก็ตามในเกมนัดชี้ชะตาแบบนี้ทีมชาติจีนกลับจะต้องขาดผู้เล่นตัวรุกหัวใจสำคัญของทีมที่เคยเล่นในลีกสูงสุดของสเปนอย่างอูเหลยไปจากการที่เจ้าตัวติดโทษแบนจากการโดนใบเหลืองสะสมครบสองใบอันทำให้สื่อจีนหลายๆสำนักได้มีการพาดหัวข่าวแสดงความกังวลกันว่า ทีมชาติจีนที่ไม่มีอูเหลยจะมีการต่อกรกับทีมชาติไทยอย่างไรจะสามารถเปิดบ้านเอาชนะไทยได้หรือไม่ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้แฟนฟุตบอลชาวจีนเขาจะมองอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราลองไปฟังบางความคิดเห็นของพวกเขากันดูครับ โดยแฟนบอลคนแรกนั้นได้มาคอมเมนต์ถึงการพลาดลงสนามในแมตช์หน้าของตัวรุกคนสำคัญของทีมชาติจีนรายนี้ว่า ในเกมนัดหน้ากับทีมชาติไทยอูเหลยจะต้องติดโทษแบน พวกที่ชอบล้อเขาก็รอดูเลยก็แล้วกันว่ามันจะมีใครบ้างที่สามารถทำประตูได้ที่ก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็คอมเมนต์ว่า ก็อย่างที่บางคนปรารถนากันนั่นแหละ มารอดูกันว่าทีมชาติจีนจะเป็นอย่างไรเมื่อไร้อูเลย ส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ถึงความสำคัญของแข้งรายนี้สำหรับทีมชาติจีนว่า ฉันก็พูดเหมือนเดิมอยู่เสมอนะว่าการทำประตูของอูเหลยเนี่ยมันเป็นกุญแจสำคัญที่ไม่มีใครสามารถทดแทนได้ ถ้าทีมชาติจีนขาดอูเหลยช่องว่างในเรื่องของความเร็วในการรับบอลในเขตโทษและความเข้าใจในการเล่นบอลแนวลึกมันจะมีเยอะมาก ดังนั้นในเกมต่อไปกับทีมชาติไทยที่อูเหลยจะโดนแบน มันจะมีผลกระทบอย่างมาก ที่คนต่อมาก็ได้คอมเมนต์ด้วยความกังวลใจด้วยว่า มันจะไม่มีอูเหลยในเกมนัดถัดไป เราจะสู้กับทีมชาติไทยกันอย่างไร คุณสามารถเรียกอลันมาได้ไหม แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมาก็ยังมองในแง่ดีอยู่ว่า มันก็ไม่ใช่ว่าเราจะไม่มีกองหน้าอีกเลยนี่ และมันจะต้องมีสักคนที่มาแทนที่ได้ในช่วงเวลาอีกกว่าสองเดือนที่เหลือ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้คอมเมนต์ว่า มันยังคงมีผู้เล่นหลายคนเลยที่สามารถทำประตูได้ อูเหลยเองก็เคยมีเกมที่เขาไม่ได้ลงเล่นในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครั้งก่อนแต่ทีมชาติจีนก็ยังสามารถเสมอกับออสเตรเลียได้ ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ไปถึงผู้เล่นที่จะมาทดแทนตำแหน่งของอูเหลยในเกมกับทีมชาติไทยว่า ถ้าอลันกลับมาแทนที่อูเหลยได้ในเกมกับทีมชาติไทย มันก็จะโอเคเลย ในขณะที่ชาวจีนคนต่อมานี่ก็ได้มองไปถึงตัวรุกอีกคนหนึ่งของทีมชาติจีนว่าโดยการที่อูเหลยนั้นต้องติดโทษแบนเหวยซื่อห่าวจะเป็นคนที่มาเซฟทีมชาติจีน ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมว่า ผู้เล่นอย่างอลันและก็เหวยซื่อห่าวเนี่ยมีความสามารถเพียงพอที่จะทดแทนอูเหลยได้ พวกเขาน่าที่จะเป็นตัวแทนที่ดีแน่ๆในเกมที่เจอกับทีมชาติไทย แต่สิ่งที่ทีมชาติจีนต้องระวังและก็ต้องใส่ใจมันคือแนวรับ เนื่องจากเมื่อเราเสียบอลก็มักที่จะโดนลงโทษในทันที ที่คล้ายกันกับคอมเมนต์ต่อมาที่ก็มองว่า ปัญหาที่แท้จริงของเราไม่ใช่การขาดอูเหลยแต่มันคือแผงหลัง แนวรับนั้นเล่นกันแบบยุ่งเหยิงและก็ไม่เป็นระเบียบแม้แต่ในเกมที่เจอกับทีมที่มันอ่อนแอ แต่สำหรับในแดนหน้าแม้ไม่มีอูเหลยก็ยังมีหลายคนที่สามารถทดแทนได้ ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้แสดงความคิดเห็นต่อไปว่าในแมตช์ที่จะเจอกับทีมชาติไทยอลันจะกลับมาและเดลกาโดก็น่าจะถูกเลือกสู่ทีม ทั้งสองคนนี้สามารถทดแทนอูเหลยได้อย่างสมบูรณ์ ดังนั้นจึงอย่าได้กังวลกันให้มากเกินไปนักเลย มันจะต้องเป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะได้ทดสอบทีมชาติเมื่อไม่มีอูเหลย ว่าเราจะยังสามารถทำประตูกันได้อยู่ไหม ซึ่งจากตรงนี้แฟนชาวจีนคนต่อมาก็ได้มาแสดงมุมมองว่า ถ้าเรามีอลันและก็เฟอร์นันดินโญ มันน่าจะไม่มีปัญหาเลยในการเจอกับทีมชาติไทย แต่ว่าจากตรงนี้ก็มีคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์ในมุมมองที่ต่างออกไปด้วยความหวั่นใจเล็กๆว่า ทีมชาติไทยไม่แพ้กับใครเลยนะในเกมนัดเยือนที่ผ่านมาแม้แต่การไปเล่นในบ้านของเกาหลีใต้ก็ตาม ดังนั้นถ้าพวกเขายังคงไม่แพ้ในเกมนัดเยือนทีมชาติจีนอีก จีนก็อาจที่จะต้องตกรอบ ที่คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยว่า ทีมชาติไทยดูจะมีพลังงานกันมากในการเล่นเกมนัดเยือนนะพวกเขาสามารถเสมอกับเกาหลีใต้ได้หนึ่งต่อหนึ่งและชนะสิงคโปร์สามต่อหนึ่งในการออกไปเยือน เราจึงน่ากังวลอย่างยิ่งเกี่ยวกับมัน ส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ได้มาแสดงมุมมองถึงการที่สื่อจีนบางสำนักมองเกมระหว่างจีนกับไทยในนัดหน้าเป็นการแข่งขันที่ชี้ชะตาการเข้ารอบว่า มันน่าผิดหวังนะที่เกมกับทีมชาติไทยต้องกลายมาเป็นเกมชี้เป็นชี้ตายแบบนี้ ที่คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มาประชดต่อไปด้วยว่า ถ้าการเล่นในการเจอกับทีมชาติไทยมันต้องกลายเป็นเกมที่ชี้เป็นชี้ตายก็ตายไปซะเถอะ ในขณะที่คนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมถึงการขาดผู้เล่นตัวสำคัญของทีมชาติจีนในเชิงเปรียบเปรยไปถึงทีมบาสเกตบอลในอเมริกาว่า ทีมอย่างเลเกอร์ยังสามารถเอาชนะบัคได้โดยไม่มีเจมส์ แล้วทำไมทีมชาติจีนที่ไม่มีอูเหลยแล้วยังต้องลังเลในการเอาชนะไทยที่อยู่อันดับหนึ่งร้อยสิบสี่ของโลกด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยข้อมูลของเขาน่าจะจำข้อมูลเก่าจาก สองถึงสาม เดือนก่อนนะครับ เพราะปัจจุบันอันดับโลกของทีมชาติไทยเนี่ยขึ้นจาก หนึ่งร้อยสิบสี่ มาอยู่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ของโลกแล้ว ส่วนแฟนชาวจีนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ถึงการที่มีสื่อในบ้านเขากังวลใจกับการที่ทีมชาติจีนจะไร้อูเหลยมาดวลกับทัพช้างศึกของเราว่า อ่า นี่คุณอยู่ในระดับที่ขาดความเชื่อมั่นในตัวเองที่จะสามารถเอาชนะไทยได้แล้วกันหรือ ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ต่อไปว่า ถ้าคุณไม่สามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้ แล้วคุณจะไปที่ไหนต่อได้ล่ะ ส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงมุมมองว่า ด้วยผลงานของเราในเกมกับทีมชาติสิงคโปร์ มันไม่ง่ายเลยนะ ที่เราจะสามารถเอาชนะไทยได้ในการเล่นในบ้าน แล้วการที่อูเหลยได้รับใบเหลืองสะสม เขาก็ไม่สามารถลงเจอกับทีมชาติไทยได้ แล้วทีมชาติจีนจะสามารถเผชิญหน้ากับไทยได้อย่างไร มันเหลืออีกแค่สองเดือนเท่านั้น และเราก็จะไม่มีเกมอุ่นเครื่องสำหรับทีมชาติด้วย การต้องเจอกับทีมชาติไทยโดยไม่มีเกมอุ่นเครื่อง มันมีเครื่องหมายคำถามอยู่เล็กน้อย ในขณะที่คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมต่อไปถึงทีมชาติไทยว่า แต้มของไทยที่มีในปัจจุบันล้วนได้มาจากการเล่นเกมนอกบ้าน แต่พวกเขากลับไม่ได้แต้มในบ้านเลย เมื่อมองจากตรรกะนี้ มันจึงยากที่จะพูดได้ว่าไทยจะสามารถเก็บได้สามคะแนนเต็มในเกมสุดท้ายกับทีมชาติสิงคโปร์ ดังนั้นตราบใดที่ทีมชาติจีนไม่แพ้กับทีมชาติไทยในเกมหน้า เราก็จะไม่มีทางที่จะตกรอบ และก็แน่นอนว่าถ้าเราสามารถชนะไทยได้ ก็จะต้องเข้ารอบได้ในทันที และจะไม่ต้องไปกังวลในเกมนัดสุดท้าย แต่ว่าจากตรงนี้ก็ได้มีคนต่อมาที่ได้มองว่า เรายังคงต้องพึ่งพาลูกจุดโทษมาช่วยพลิกสถานการณ์เพื่อชนะสิงคโปร์อยู่เลย ถ้าเรายังคงเล่นกันได้ในระดับนั้น เราจะต้องแพ้กับทีมชาติไทยในท้ายที่สุดอย่างแน่นอน ส่วนคนต่อมานี่ได้มาแสดงความคิดเห็นถึงเกมแมตช์ต่อไปของทีมชาติจีนว่า มันมีทางเลือกเดียวที่เราจะต้องทำให้ได้คือการเอาชนะทีมชาติไทย เพราะมันจะยากมากที่เกาหลีใต้จะปล่อยให้เราในเกมนัดสุดท้าย ที่คนต่อมาก็ได้มองด้วยว่า มันจำเป็นที่จะต้องเอาชนะไทยให้ได้ในบ้าน ไม่อย่างนั้นแล้ว เราจะผ่านเข้าสู่รอบ สิบแปด ทีมสุดท้ายไปทำไม ซึ่งจากตรงนี้แฟนชาวจีนคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ ก็เลยได้มาแสดงมุมมองเพิ่มเติมด้วยความเชื่อมั่นว่า ชัยชนะเล็กๆของเราเหนือทีมชาติไทยมันมีความเป็นไปได้ ถึงแม้ว่าทีมชาติจีนจะไม่มีอูเหลยก็ตามทีครับทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งของแฟนฟุตบอลชาวจีนถึงการที่ทีมชาติของพวกเขาจะไม่มีอูเหลยในเกมที่จะเจอกับทีมชาติไทยของเราที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันในคลิปนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนอกเหนือจากแข้งที่มีดีกรีเคยเล่นระดับลาลิก้าอย่างอูเหลยแล้ว ทีมชาติจีนก็ยังจะอดใช้งานมิดฟิลด์ของพวกเขาอย่างหลี่หยวนยี่ด้วย เพราะเจ้าตัวดันไปโดนใบแดงในเกมนัดล่าสุดกับสิงคโปร์มา อันทำให้ในเกมแมตช์หน้า ทีมชาติจีนจึงน่าจะต้องทำการบ้านกันอย่างหนักพอสมควร ว่าจะใช้ใครลงมาเล่นแทนผู้เล่นที่ขาดหายไปเหล่านี้ ซึ่งเราก็ต้องมารอติดตามชมและเชียร์แข้งช้างศึกของเราในแมตช์สำคัญนี้กันครับ โดยแมตช์นี้จะทำการแข่งขันกันในวันที่ หก มิถุนายน แต่สำหรับในคลิปนี้ แอดมินเองก็คงจะต้องขอลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ ถ้ามีความขาดตกบกพร่องในการแปลณตรงจุดใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ